สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดภาพเมี่ยงพี่สาวหมากปริญต้องบอกเลยว่าเป็นหนุ่มหล่อที่มากความสามารถหลากหลายด้านจริงๆครับสำหรับพระเอกหนุ่มคนดังอย่างหมากปริญที่มักจะมีผลงานออกมาให้แฟนๆได้ชมกันอยู่เสมอซึ่งหนุ่มหมากนั้นเป็นนักแสดงทางช่องสามและยังเคยเป็นนักยูโดผู้เข้าแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติมาก่อนอีกด้วยและถึงแม้ว่าจะโด่งดังมากแค่ไหนแต่หนุ่มหมากก็ไม่เคยลืมครอบครัวและบ้านเกิดเลยครับซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวยังได้ออกมาเผยภาพบ้านหลังใหม่ที่ตั้งใจสร้างให้ครอบครัวพร้อมถ่ายภาพครอบครัวให้แฟนๆได้ชมกันด้วยและต้องบอกเลยว่าพี่สาวของหนุ่มหมากอย่างสาวเมี่ยงนั้นก็สวยน่ารักไม่แพ้กับน้องชายเลยครับนอกจากน้องชายจะหล่อแล้วพี่สาวยังสวยและมีเสน่ห์มากๆแถมหน้าที่การงานของสาวเมี่ยงนั้นก็ไม่ธรรมดาเพราะเจ้าตัวเป็นถึงแอร์โฮสเตสสายการบินไทยเลยทีเดียวซึ่งสาวเมี่ยงยังเคยผ่านงานในวงการบันเทิงมาบ้างแล้วในมิวสิกวิดีโอเพลงแค่เธอคนเดียววงซัมแมรี่ต้องขอบอกว่าทั้งสวยทั้งน่ารักทั้งเก่งจริงๆซึ่งถ้าใครที่เป็นแฟนคลับของหนุ่มหมากก็จะได้เห็นว่าพี่น้องคู่นี้ซี้กันสุดๆแถมยังมักจะมีภาพน่ารักน่ารักไปท่องเที่ยวด้วยกันอยู่บ่อยๆเรียกว่าหนุ่มหมากและสาวเมี่ยงนั้นหน้าตาดีทั้งพี่ทั้งน้องจริงๆครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ